สวัสดีครับ อัปเดตเส้นทางฝนและสภาวะอากาศกันนะครับ พี่น้องในรุ่งสางวันเสาร์ที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ช่วงเช้านี้ทางพี่น้องภาคใต้นะ บางพื้นที่อย่าหลงคิดว่าเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ <laughs> ยังอยู่ในฤดูฝนนะครับ พี่น้อง จากภาพลมมรสุมเซาท์เวสต์นะฮะ หรือลมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดเข้าปกคลุมประเทศไทยในทุกภาคนะฮะ เห็นไหมครับพี่น้องวันนี้พัดยกด้วยครับ ยกขึ้นเล็กน้อยลอยเข้าหาพายุ แล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียประเทศเวียดนามตอนบนนะฮะ ซึ่งหากพี่น้องมองไปด้านล่างวันนี้ฮะก็จะเห็นแนวลมมรสุมแผ่ใหญ่สองทางนะฮะ ซึ่งเป็นลมในพัดในระดับเดียวกันพัดเบียดสอบกัน เบียดสอบบรรจบกันนะฮะบริเวณพื้นที่ภาคใต้ด้านล่าง ดังนั้นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะก็อาจจะมีฝนได้วันนี้ แม้พื้นที่นั้นจะถูกปกคลุมด้วยมวลอากาศเย็นนะ ซึ่งเราไปดูการพัดของกระแสลมบนขับเคลื่อนเมฆฝนกันนะฮะพี่น้อง โดยผมจะใส่ลูกศรนะฮะสีน้ำเงินแทนแนวลมมรสุมนะครับ ไว้เพื่อความเข้าใจของพี่น้องง่ายๆนะฮะ ทุกท่านก็มองด้านบนนอกจากร่องมรสุมที่อยู่เหนือประเทศไทยไปในขีดสีแดงๆก่อนนะครับ มองไปทางด้านขวามือก็จะเห็นวันนี้หย่อมโลก็ยังคงมีกำลังดีอยู่นะฮะ อยู่ด้วยการยกตัวหมุนวนทวนเข็มนาฬิกาให้เราได้เห็นนะฮะในวันนี้ นั่นก็แสดงว่าเขายังมีกำลังที่ดีนะฮะยกเหนือชั้นฝนหนัก ในขณะที่ทรงการพัดของกระแสลมบนวันนี้ก็พัดยกมา พัดยกเหมือนลมล่างเลยนะครับ เหมือนลมมรสุมเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้นะฮะ ยกกว่าด้วยนะครับ ปกคลุมพื้นที่ทางภาคกลางอีสานตะวันออกและภาคใต้ตอนบนตอนกลางนะฮะ โดยใต้ล่างนั้นลมบนพี่น้องจะเห็นนะฮะ ไม่เห็นมีแอนิเมชันใช่ไหมครับ เป็นสีน้ำเงินสีฟ้าเข้มล้วนๆนั่นก็คือเขาไม่ทำงานนะฮะ ดูง่ายๆก็ตามลูกศรสีเหลืองที่ผมทำไว้นะ นั่นก็คือแนวพัดของกระแสลมบน ภาพถัดไปเป็นแบบจำลองความกดอากาศนะฮะ โดยผม จะใส่แนวการพัดของลมบนคู่ขนานนะฮะ ไว้เป็นลูกศรสีน้ำเงินและสีเหลืองแทนนะฮะ ทุกท่านจะเห็นเลยนะครับ วันนี้เห็นว่าในวันนี้นะฮะไอโซบาร์หรือเส้นความกดเท่ากันนะฮะ ในระดับ หนึ่งพันสิบ ถึง หนึ่งพันสิบสอง ซึ่งเขาเรียกว่าแนวปะทะอากาศนะฮะ ซึ่งอันนี้เป็นลิ่มความกดอากาศสูงจากขั้วโลกใต้นะฮะ ไม่ใช่มาจากข้างบนนะครับ มันมาจากข้างล่างนะฮะ ขั้วโลกใต้มาแรงมากนะครับ ไหลขึ้นนะฮะ ไหลพุ่งขึ้นมาวนเวียนป้วนเปี้ยนถึงพื้นที่ภาคเหนือและอีสานเลยทีเดียวในวันนี้นะฮะ โดยที่ไอโซบาร์ระดับเกณฑ์เย็นนะฮะ ในเส้น หนึ่งพันสิบสอง ถึง หนึ่งพันสิบสี่ เขาก็ขึ้นมาปกคลุมพื้นที่ภาคกลางตะวันออกและภาคใต้บนเลยเห็นไหมครับ ตามลูกศรชี้นะพี่น้อง ลักษณะเช่นนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับสภาวะอากาศไทยกันบ้างนะฮะ เราก็มาวิเคราะห์มาดูกันนะพี่น้องทีละภาค โดยพี่น้องก็มองตามหัวลูกศรสีดำเลยนะครับ เราเริ่มกันที่สองพื้นที่นี้ก่อนก็คือภาคเหนือบนแล้วก็ภาคอีสานบนนะฮะพี่น้อง วันนี้ยังคงได้รับอิทธิพลนะจากแนวลมบนวนจากขอบหย่อมโลนะฮะเห็นไหมครับพี่น้องตวัดเมฆฝนเข้าหานะ เป็นลมจากทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทางทิศเหนือพันกันเข้ามาแล้วก็มา convergence กัน ส่งผลให้มีฝนได้ต่อเนื่องนะในสองพื้นที่นี้แต่ก็จะลดลงไปในหลายจังหวัดนะฮะ เพราะว่าอะไรครับก็เพราะว่าถูกลิ่มความกดอากาศสูงขึ้นไปกวน ฮะขึ้นไปสยบสลายนั่นเองครับสำหรับพื้นที่ที่เหลือนะฮะอย่างภาคเหนือล่างนะฮะภาคกลางอีสานตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ ด้วยพื้นที่ส่วนใหญ่วันนี้ก็ถูกปกคลุมด้วยลิ่มความกดอากาศสูงนะฮะ แต่วันนี้มีสู้กันนะฮะพี่น้องดูคลิปเลยฮะดูแนวลมบน แนวลมคู่ขนานบนล่างสิครับตามลูกศรสองสีฮะดันมาขยันฮะขยันกันในวันนี้ฮะพัดยกขนานประสานกันนะฮะ ก็ไม่ยอมนะฮะเมื่อเป็นแบบนี้นะ ก็จะทำให้หลายพื้นที่นะฮะ ทำให้สองลมเนี้ยเขาเขาก็จะไปดันกระแสอากาศให้ยกตัวขึ้นไปตลอดเวลานะฮะแต่ก็บางพื้นที่ก็อาจจะไม่ถึงจุด dew point หรือจุดน้ำค้างแข็งนะฮะให้กลายเป็นสายฝนได้ นะ ไปได้แค่ชั้น ด้านฐานเมฆนะฮะก็จะทำให้มีฟ้าครึ้มๆซึมๆนะฮะหรือมีฝนที่เขาเรียกว่าฝนฝอย foggy เนี่ย foggy เนี่ยครับมีฝนฝอยโดยทั่วไปนะบางบางพื้นที่ที่มี speed ลมต่ำก็จะทำให้มีแดดอ่อนในขณะที่บางพื้นที่พี่น้องมองคลิปเลยนะครับ อย่างพื้นที่ภาคกลางล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน รวมถึงอีสานล่างบางส่วนนะฮะแนวชายแดนเนี่ยครับในกรอบสี่เหลี่ยมนะฮะ แม้โมเดลคาดหมายปริมาณฝนไม่ให้มีฝนนะฮะแต่ ลมบนล่างคู่ขนานพัดประสานกันแบบนี้ด้วย speed ลมแรงดีแล้วก็คงที่ก็อาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองทะลุขึ้นมาได้นะครับ โดยตั้งแต่เช้าวันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้นะฮะ วันที่หก สิงหาคมนะฮะ ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้ในบริเวณจังหวัด แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางเชียงรายน่าน พิษณุโลกและทางพื้นที่ด้านตะวันตกคือจังหวัดตากนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬนะฮะนครพนมอุดรธานีสกลนคร แล้วก็อาจจะมีฝนได้ในพื้นที่อีสานล่างนะฮะแนวลมบนล่างประสานกันแต่ก็ไม่รู้จะยกได้ขนาดไหนนะในแถบบุรีรัมย์สุรินทร์อย่างเงี้ยฮะ สำหรับภาคกลางนะตามโมเดลคาดหมายฝนก็ให้มีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้นเองพี่น้องเห็นไหมครับ ขาวๆเลยแต่อาจจะก็จะมีฝนโปรยปลายได้อีกเช่นกันนะในช่วงเย็นค่ำนะส่วนใหญ่ฝนจะเกิดเย็นค่ำจากลมประสานในพื้นที่ กลางล่างนะอย่างราชบุรีพระนครศรีอยุธยาสมุทรสงครามสมุทรสาครนะฮะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะฮะก็จะมีฝนได้ นะและภาคกลางอย่างจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเพราะว่าพระนครแนวลมผ่านนะฝนมักจะยกตัวได้ดีเขา ภาคตะวันออกฮะจะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดจันทบุรี และตราดฮะแต่ก็อาจจะตกได้ในจังหวัดติดภาคกลางก็คือนครนายกฉะเชิงเทราปราจีนบุรีโดยที่ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาส โดยพื้นที่ภาคใต้บนก็อาจจะมีฝนได้ฮะก็คือก็จากเหตุผลที่แนวลมมันประสานกันยกตัวขึ้นก็คือเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพร และจังหวัดระนองนะครับ ในขณะที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านของเรานะฮะพื้นที่ลาวก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะฮะตกได้ก็วันนี้ก็เน้นไปที่ลาวตอนบนฮะก็คือแขวงบ่อแก้วหลวงน้ำทาอุดมไซพงสาลี ไสยบุรีหลวงพระบางหัวพันเชียงขวางเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์บริคำไซนะฮะพี่น้อง คลื่นลมในทะเลวันนี้อ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรโดยที่อันดามันคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรสวัสดีครับ